มาเดี๋ยวสัตว์หากูเอาไอ้เหี้ย
หลังพี่หลังพี่ยิงแล้ว
เล่นเกมมากจนบ้าแล้วมันหนักหัวพ่อมึงไหมล่ะครับกูบ้าแล้วหนักหัวพ่อมึงไหม ฮะกูขอ พูดหน่อยดิ ไอ้เหี้ย กูเล่นแล้วกูได้ทำความเดือดร้อนให้ประเทศไทยไหมเอากูถามนี่เอา
เออ
มึงจะเอากับกูไหมล่ะคนดู ฮะกูเห็นมึงพิมพ์มา
เอาเลยพี่500คนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่ลงเสริมมายัง รับตีพี่รับตี โดนัทลง เอ้ย 2x ก็มาพี่ คนนี้เป็นแอดเหมือนกัน
ใครวะ
2x
รับตี้มาดิ
พี่รับตีผมดิ
เรื่องเลขอะไร
เนี่ยเดี๋ยวดันมาละ
ไอ้มึงอยากให้มันมาดิ เฮ้ยเนี่ยทำไมตู้มึงไม่ดึงอะตู้เอาเฮ้ยมึงเป็นแอดยังไงวะมึงไม่ดึงตู้อะเออ
เอ้ามัน
ไอ้เหี้ยมันมาตั้งตู้ขวางเนี่ย มาเดี๋ยวสัตว์หากูเอาไอ้เหี้ย
หลังพี่หลังพี่ยิงแล้ว
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน
กูพอละ ไม่อยากพูดเยอะว่ะตัว30,000เนี่ยกูไหม